มาก ตอบถูกทุกข้อเลย ตอบถูกทุกข้อ เรามีทั้งหมด สิบสอง ข้อ
สิบสองข้อ
สิบสอง ข้อ ดังนั้น ผู้ที่โดนลงโทษก็คือ
เอา
คือใครฮะ
ZeeNuNew
สิคือบอกกติกาไปแล้วว่าถ้าเลขคู่หนูโดนทำโทษ เลขคี่เฮียโดนทำโทษ ออกมาไปเลขสิบสองเลขคู่ใครโดนทำโทษ
อุ๊ยแต่เมื่อกี้ผมว่ามันผิดไปข้อหนึ่งนะครับ
ข้อไหนลูก
ข้อสุดท้ายทุกคนบอกว่าหน้าไหว้หลังหล่อไม่ใช่หรอ มันน่าจะผิดนะ
แต่ดิฉันชอบข้อนี้มากช่างไหนว่าเป็นไม่เป็น
รีบพูดรีบพูด
เดายากมากว่าตอบว่าอะไรเดายากมากว่าตอบว่าอะไรนะคะผลคะ
ผมโดนเองก็ได้ครับ
อ่ะโอเคหนูโดนลงโทษนะคะแต่ว่าผลคะแนนขออนุญาตทดไว้ในใจก่อนนะทดไว้ในใจเดี๋ยวเราจะมาลงโทษทีหลังนะคะเพราะว่าเรามีอีกหนึ่งเกมมาให้เล่นนะคะ
เกมนี้ผมขอถอนตัว
ไม่ได้เฮียทำไงได้ไง
ผมไม่ไหว energy ไม่ถึงแน่
โอเคไม่เป็นไรเอาแบบเบาๆเฮียให้เป็น energy ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หนู สองร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห อ่าได้นะ
เกมนี้เหนื่อย
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
คุณขาเดี๋ยวเราให้ ZeeNuNew เป็น เอ็น พี ซี ดีกว่า ดีปะ
น่าตื่นเต้นยังไง
ดีปะ เป็น เอ็น พี ซี ดีปะนะคะเดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะอุปกรณ์เหล่านี้นะคะจะแสดงว่าทั้งสองคนนะคะจะเป็น เอ็น พี ซี ในลักษณะใดนะคะต้องแสดงบทบาทตามที่กำหนดให้ได้นะคะคุณขาเอาง่ายๆคุณว่าเดี๋ยวสองคนเนี่ยนะทั้งเฮียทั้งหนูเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น เอ็น พี ซี สมัครเล่นเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะไม่เห็นภาพ เราเชิญ เอ็น พี ซี มืออาชีพมาดีไหม เราเชิญ เอ็น พี ซี มืออาชีพมาดีไหม
ใครอ่ะพี่ก๊อตจิ
ใครอะครับ
คุณขาอันนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆและเป็นครั้งแรกในโลกเลยนะคะขอเชิญคุณพิมพ์ค่ะ
พีซีคนไหนเนี่ย
นี่แฟนคลับคุณพิมพ์เยอะมาก สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ตาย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 
เชิญเลยครับ
ค่ะ
นี่ไงเหตุผลที่ผมแบบว่าผมขอถอนตัว
ค่ะ
ผมสู้ energy สองคนนี้เขาไม่ได้แน่นอน
เพราะว่าเรามีพลังเฮีย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหนูนิว สองร้อย คุณพิมพ์ หนึ่งพัน ขออนุญาตแนะนำคุณพิมพ์ก่อนนะคะคุณพิมพ์ให้ทักทายทุกท่านหน่อยค่ะ
Hi everything
นะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
นี่แหละนี่แหละ
มีจังหวะให้พูดบ้างไหมคะ
เออ
ว้ายไม่คิดว่าจะคนจะมาอยู่ข้างในทำยังไงดี
เออ เสียงกรี๊ดดังมากนะคะน้องพิมพ์นะคะหรือว่าคุณพิมพ์นะคะหลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะว่าตอนคุณพิมพ์ไลฟ์เนี่ยหนูนิวก็ส่งของขวัญส่งอะไรไปให้ใช่ไหมแล้วก็คุณพิมพ์ก็ทำท่าทำทางตามนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ มันคือ เอ็น พี ซี
เขาเรียกว่า เอ็น พี ซี ใช่ไหมคะเป็น
ใช่ค่ะ
เอ็น พี ซี
คือเมื่อคืนเพิ่งตีกันไปเองอะครับ
อ่ะ
แล้ววันนี้มาเจอกันเลยอะ
เออสมมติสมมติอ่ะหลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ เวลาเราส่งสติกเกอร์ให้ หรือว่าเวลาเราส่งของขวัญให้นะคะ คนที่ไลฟ์อยู่เนี่ยเขาจะเกิดอะไรกันขึ้น เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ คนที่เขา
พี่พิมหนี
คนที่เขารับของขวัญนั้นน่ะเขาก็จะทำเป็นท่าเป็นทางออกมาใช่ไหมคะคุณพิมพ์อ่ะสมมติดีกว่า
ใช่ค่ะ
สมมติว่าคนทางบ้านค่ะดิฉันเป็นคนทางบ้านค่ะ คุณพิมพ์กำลังไลฟ์อยู่อ่ะคุณพิมพ์ไลฟ์ไป
Hi guys.
ส่งเป็นหมวกคาวบอย
ฮิกับกับฮิกับกับจับไปขโมยปังปังปัง
อ้าว
เป็นโกโก้ครันช์ค่ะ
ประมาณนี้
ปกติไม่ได้พูดแบบนี้ไม่ใช่หรอครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ปกติมันมีคำอื่นด้วย
น้องนิวจำผิดแล้วไม่ค่อยได้เข้าไปละสิ
ส่งอีกแล้วส่งอีกแล้วส่งอีกแล้ว
อ๋อ
ส่งเป็นหมูกระทะ ส่งอีกแล้ว ส่งอีกแล้ว ส่งเป็นรถแข่ง feel feel
เพียวเพียวค่ะ
feel feel นี้
ฟิล
เพียวเพียวค่ะ
feel feel นี้นะคะ เราจะมีโจทย์มาให้ เดี๋ยววันนี้เรามีโจทย์มาให้ ให้คุณพิมพ์เนี่ยทำเป็นตัวอย่างก่อนนะคะทั้งเฮียทั้งหนูเนี่ยต้องทำตามคุณพิมพ์
ได้
แต่ว่าคุณพิมพ์จะเป็นคนตัดสินว่า energy ใครได้หรือว่าไม่ได้
ผมว่าผมชนะแน่
อุ้ย
หรือเปล่า
อุ้ย
ถ้าพี่พิมพ์ไม่แกล้งผม
เฮ้ยหมวกคาวบอยหมวกคาวบอยมาหมวกคาวบอย
อ๋อพี่ไม่เคยแกล้งเฮ้ยกับพี่กับเจ๊งไปเข้าไปปังปังปัง
เมื่อกี้เหมือนจะหลุดออกมาแต่ไม่
ไม่มีค่ะ ไม่เคยพลาด professional
เออ หมูกระทะหมูกระทะอ่าค่ะ คนเหนื่อยมีสองคนค่ะ ดิฉันกับคุณพิมพ์นะคะ ตอนนี้นะคะ มาเป็นชิ้นแรกดีกว่านะคะเอาหนูขออนุญาตเดี๋ยวก่อนสิเดินเลือกให้ชิ้นแรกเป็น
คลาสสิก
อันนี้คลาสสิกมาก
ดอกกุหลาบนะคะ ทุกคนน่าจะเคยส่งดอกกุหลาบ สมมติว่าเป็นคุณพิมพ์ค่ะ ได้รับดอกกุหลาบไป คุณพิมพ์จะทำท่าทำทางในลักษณะใดพร้อม สาม สอง หนึ่ง
Oh, thank you for the rose. แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
ร้อยดอกครับ
เอาแป๊บนึงนะฮะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ค่ะ เฮียถามว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
เร็ว มาก ฟัง
Thank you for the roses.
อ่า thank you for the rose.
Thank you for the rose นะคะ Thank you for the rose
Thank you for the roses.
สิบดอกละกันครับ
โอ เค
Okay, the roses. Roses, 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 roses.
โอเค พันดอกพันดอกพันดอก
ค่ะโอเคส่งแล้วส่งแล้วหนูส่งอีกหนูส่ง
Roses, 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 roses,
มันเหนื่อยนะ หนูเขาเหนื่อย
ค่ะ
roses.
เขาไม่ใช่คุณพิมพ์ดิฉันค่ะ นะคะอ่ะหนูถือไว้คนละหนึ่งดอกนะคะ
ครับ
ให้เฮียหนึ่งดอก อุ้ยเขาให้ดอกกุหลาบกันแกไอ้อ่ะคุณพิมพ์กับดิฉันมายืนดูเขารักกันรักกันนะ
นั่นสิคะหนูจะมาทำไมเนี่ย
โอเค นะคะคุณพิมพ์ต้องตัดสินนะว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ ใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ
อุ้ย
เอาใครก่อนทุกคนเอาใครก่อน เอาเฮียก่อนดีกว่านะคะ เอาเฮียก่อน พร้อมค่ะสาม
ขอทีหนึ่งได้ไหมฮะ
ฮะขอแต่แต่โทษขอทีหนึ่งนี่คืออะไรฮะ
ขอดูที
จะมีการทำร้ายร่างกายไหม
ขอดูทีหนึ่งขอดูทีหนึ่ง
ขอดูอีกทีนึงขอดูอีกทีนึงค่ะ
ตั้งใจฟังนะคะ ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟัง
นะคะ
ตั้งตั้งตั้งใจมากครับ
อยู่ ตั้งใจฟังอยู่ค่ะ
Thank you for the roses.
อ่า
Thank you for the rose
ค่ะต้องเสียงเล็กๆด้วยแล้ว ก็
Thank you for the rose.
อ่า นะคะ แต่ว่านะคะเขาอาจจะไม่ได้ส่งมาแค่ดอกเดียวนะคะ
แล้วก็ต้องยังไงต่อ
ส่งดอกกุหลาบให้เฮียทั้งหมด สิบ ดอก สาม สอง หนึ่ง ไป
Thank you for the rose. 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 Thank you for the rose.
โอเค นะคะสิบดอกสำหรับเฮียนะ ส่งดอกกุหลาบให้หนู สิบ ดอกไป
เบาไปหนูเบาไปตั้งกว่านั้นเบาไปเร็วกว่านั้น
ฮะ
คุณพิมพ์
หนูหน้าพิมพ์ดูสะใจเราอะ
ปกติจะเป็นเขาไงทีนี้เป็นเราบ้าง
คนที่สะใจที่สุด
ใช่ไหม
ไม่ใช่ทุกคน
แต่เป็น
ที่พิมพ์
สีหน้าออกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ ให้ใครอ่ะคุณพิมพ์ให้ใครขยับนิดนึงค่ะคุณพิมพ์ค่ะ คุณพิมพ์ให้ใคร
เมื่อกี้นี่แข่งแล้วเหรอคะ
แข่งแล้ว อันนี้ก็แข่งแล้ว
แรงมาก
ค่ะแข่งแล้ว
อ๋อขอโทษด้วยค่ะ เมื่อกี้แข่งแล้วเหรอคะ
แข่งแล้วจ้ะแข่งแล้ว
อ๋อ ยังไงดีล่ะเนี่ย ทุกคนว่าแข่งแล้วหรือยังคะ อีกทีไหม ดูไม่ค่อยชัดนะ
เออ
มันยังมีอีกหลายอันเลยนะ
มันยังมีอีกหลายอันอ่ะเมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นดอกกุหลาบ
เอาเลยล่ะคะเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ดอกกุหลาบให้ใครเมื่อกี้ให้ใครคุณพิมพ์ขา
ก็ต้องเป็นคุณซีค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เห็นไหมล่ะหนู
เฮียได้ไปจ้า
ไปแกล้งเขาเยอะไง
เฮียได้ไปนะคะ เฮียได้ไป
หนูแกล้งเขาเยอะก็เงี้ย
คุณซีตัวสูงเห็นชัดสุดๆเลย
เอาละเอาละ
ระวังโดนเอาคืนนะฮะ
ถือว่า อุ๊ย อันนี้บอกใคร
<laughs>
บอกพิมพ์
บอกพิมพ์บอกพิมพ์นะคะ ข้อแรกนะคะสำหรับดอกกุหลาบนะคะเฮียชนะไปนะคะ ขออนุญาตเก็บคืนค่ะหนูจ๋าโอเค
ขอบคุณครับ
จ้ะ ดอกกุหลาบนะคะ ข้อต่อไปเป็นอะไรดีจ้าทุกคน เป็น
มันมีหลายอันมาก
ซานตาคลอสค่ะ
ซานตาคลอส
ได้ไหมพอได้ไหม
เข้าคริสต์มาสเลย
เข้าธีมคริสต์มาสคุณพิมพ์ค่ะสำหรับหมวกคริสต์มาสค่ะที่เป็นซานตาคลอสค่ะ
บอกเล็กมากเลยค่ะ
ฮะ
ถือถือไว้ก็ได้ถือถือไว้ก็ได้
ถือไว้แล้วกันนะคะ
feel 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 ถือไว้ก็ได้
พอดีกะโหลกใหญ่ค่ะ
ค่ะมีคนส่งหมวกซานตาคลอสมาให้ค่ะพร้อมสามสองหนึ่งไป
อ่า Jingle bell jingle bell jingle all the way เออเออ
ต้องทำท่านี้จริงเหรอ
อัน อันนี้แค่หมวกเดียวมี
จริงค่ะ เอาเอาใหม่ไหม
เอาใหม่มีคนส่งหมวกมาให้สิบใบไป
เลยเหรอคะ
สิบใบเลยเหรอครับ
Jingle bell jingle bell jingle all the way เฮ้อเฮ้อ Jingle bell jingle bell jingle all the way เฮ้อเฮ้อ Jingle bell jingle bell jingle all the way เฮ้อเฮ้อ
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะประมาณนี้
จริงๆต้องใช้สองแขนงานนี้
ค่ะ อ่าช่วยเหลือนะคะ
ไม่ไหว
อันนี้ยากมากทำไงหนู
โอ้ย
เฮียหนึ่งหมวกค่ะ
ภาพลักษณ์ที่สะสมมาหมดเลยนะวันเนี้ย
หนูหนึ่งหมวกค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญทำเลยค่ะ คนทางบ้านชมคุณอยู่ค่ะ
ทำไม
คนทางบ้าน
ทำไมพี่พิมพ์ไม่ทำท่าที่มันน่ารักน่ารักกว่านี้ล่ะ
อุ๊ย
เมื่อกี้ไม่น่ารักหรอคะ
อ่ะหนูจะบอกว่าพี่พิมพ์ไม่น่ารักเหรอ
เออ
ก็น่ารักอยู่
แต่ว่า
จะดีแล้วถ้าไม่มีคำว่าอยู่ต่อท้ายนะคะอ่ะหมวกคริสต์มาสนะคะซันตาคลอสนะคะ มองไปบริเวณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ
ทำไงเนี่ย
และคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์เราอยู่ทางบ้านด้วย
เกิด เกิด ผมเกิดมาบนโลกนี้
จ้ะ
เกมที่เล่นยากที่สุดวันนี้อะไรฮะ
วันนี้ค่ะ
คือเกมนี้แหละครับ
ถือว่าปราบเซียนเลย ถือว่าปราบเซียนเลยนะคะ เอาอ่าเฮียก่อนดีกว่านะคะ
พร้อมกันได้ไหมผมจำไม่ได้อะ
พร้อมกันเหรอพร้อมกันได้ไหมคุณพิมพ์
ได้ค่ะ
ได
ได้ค่ะ
้
ได้ค่ะ
อะไรนะ Jingle Bell Jingle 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 Bell
Jingle bell jingle bell โฮโฮ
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 โฮ
ไม่มีโฮโฮนะคะ
อ้าว ไม่มีเหรอครับ
ฮ่าฮ่า
ไม่มีค่ะ ไม่ตั้งใจเลย นักเรียนวันนี้
Jingle Bell Jingle Bell
อ้าว
Jingle all the way
Jingle all the way
อ๋อ Jingle all the
ใช่ค่ะ
มาค่ะ
way
คนทางบ้านส่งหมวกซานต้ามาทั้งหมด ห้า ใบ พร้อมไป
อ้า
หนึ่งสองสาม
ไปหนูเปิดก่อนหนูไปด้วย
มันไม่ออก มันไม่ออก
สามสองหนึ่งไป หนึ่งสองสามไป
Jingle Bell
เขินนะไม่กล้าทำอ่ะ
คุณพิมพ์ก่อนคุณพิมพ์ก่อนหนึ่งสองสามไป
Jingle bell jingle bell jingle all the way เฮ้อเฮ้อ
Jingle bell jingle bell โฮ
หนูไป
จิ
Jingle Bell
Jingle bell จิเออ
เฮียเฮียไป
Jingle Bell Jingle Bell Jingle Bell Jingle โอ้โห
คุณพิมพ์ไป
Jingle bell jingle bell jingle all the way เฮ้อเฮ้อ
หนูไป
Jingle bell jingle bell jingle all the way โฮโฮ
เออ
หนูทำไม่ถึงเลยมันต้อง
เอาทำไงอ่ะ
ว้าย
อ๋อไม่มีอะไรฮะ
การตัดสินเริ่มยากขึ้นมาละนะคะเพราะว่าคุณพิมพ์ไม่มีสมาธิจะฟังเลยเพราะตัวเองจิงกระเบลไปด้วยนะคะ
รอบนี้
คุณพิมพ์เลือกเป็น
น้องอ้าวอ้าว
น้อง เอาไม่เป็นไร
น้องโนนิวค่ะ
อ่ะหนูนิวได้ไปจ้า
เออ ไม่
นะคะ ต่อไป แหมที่อย่างนี้แล้วทำเชีย
เขินน่ะ
พอชนะแล้วทำเชียหนึ่งสองสามไปจิงกระเบลจิงกระเบลจิงกระ
Jingle bell
Jingle all the way
ดาเว
โฮ
เฮ้อ
เร่
โฮ
เฮ้อ
โอเค ชิ้นต่อไปค่ะคุณค่ะยังไม่หมด
ไลฟ์ไลฟ์อีกเมื่อไหร่คืนนี้ปะเนี่ย
ค่ะ
เอาวันนี้ไม่วันนี้หยุดงานค่ะ
วันนี้
วันไหนจะส่งให้ยับเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอน
ชิ้นต่อไปค่ะเป็น
ยาดม
ยาดม คุณมิมค่ะสำหรับยาดมค่ะ มีคนส่งยาดมมาให้ พร้อมสาม สอง หนึ่งบาย
โอ้ยกระดียาดม
ขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้ยกระยาดม
นะเป็นตัวอย่าง
ตัวอย่าง
นะคะ คุณพิมพ์ต้องการให้หนูนิวทำกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยจะมีใครว่าไหมคะเนี่ย
เต็มร้อยอยากเห็นเต็มร้อยคุณพิมพ์ต้องการให้เฮียทำกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบก็พอ
ห้าสิบก็พอนะคะ
อ้าว แรงม
อ๋อ
งั้นเรา
าก
ตามภาษาคนพักฟื้น
เริ่มที่หนู ใช่ไหมคะตามภาษาของพาเฟิร์นเริ่มที่หนูก่อนหนู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนส่งยาดมให้หนูนิวพร้อมห้า สี่ สาม สองไป
โอ้วันที่ได้ยาดม โอ้ยได้ยาดม
เฮ้ยเหมือนเลยอะ
โอ้ยได้ยาดม
เฮ้ยเหมือนเลยอะ
ดมจนหน้าสั่นเลยนะ
ดมก็ยาดมมันอันใหญ่มันต้องดมอยู่นะเออ
มันใหญ่ขนาดเนี้ยเฮียมันดมได้ยันชาติหน้าเลยมึงเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ ไอเฮียบ้างค่ะเฮียบ้าง
โอ้ย
โอ้
ไอกอดอายาดม
I get the I
ไอ้ก็ได้ ยาดม
get the ยาดม
ไอกอดอายาดม
I got God
ไอก็อดยาดม
I got the ยาดม
แล้วก็สูดฟืดไปนะคะพร้อมมีคนส่งยาดมมาให้เฮียห้า สี่ สาม สองบาย อันนี้ดมยังอันนี้ยังไม่ได้ดมเลยมีคนส่งยาดมให้เฮียพร้อมห้า
อ่ะ
สี่ สาม สองบาย
อืม I got a ยาดม
หุย
Oh wow very good นะ Wow
หุย
Oh yeah
โอ้ย
I got a ยาดม wow อุ้ยตาย
เอ็นพี
ฮ่า
ซี แบบใดเนี่ย
เป็นยาดมแบบทุ้มแล้วก็แบบนุ่ม
ไม่อันนี้ยาดมแบบว่าเคยเห็นไหมที่มันเป็นแบบว่าเคลือบเหล็กอะ
อ๋อเป็นแบบนั้น
แพ็กเกจแบบเคลือบเหล็กหน่อย
ค่ะเขาเรียกว่าสมโอมือสมโอมือ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
feel สมโอมือคุณพิมพ์ขาเห็นไปแล้วค่ะยาดมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมอยากเห็นผมอยากเห็นคนนี้ครับพี่กอจิ
<laughs>
ไอ้ก๊อตไอยาดม ไอ้ก๊อตไอยาดม
พูดไงนะ
โอ้ไอกัดอายาดม
เฮ้ยก็สุด
โอเคพร้อมห้า สี่ สาม สองโอ้ไอ้ก็ยาดม ได้ไหม
ทำไมเสียงเป็นอีกโทนนั้นล่ะคะ
คือมันดมแล้วมันสดชื่นเกินอ๋อไอ้ก็ยาดมไอ้ก็ยาดมไอ้ก็ยาดม
รุ่นยาดมรุ่นเดียวกัน
ไอ้ยาดม ค่ะยาดมเนาะ
ขอบคุณมากครับ
จ้าขอบคุณค่ะเฮียขอบคุณที่มาส่งถึงฝั่งนี้เลยนะ ในรอบนี้ค่ะคุณพิมพ์ให้ใครระหว่างหนูนิวแล้วก็เฮียคะ
แบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบสับ
ก็ต้องเป็น
เป็น
คุณซีค่ะ
โอ้ย
สี่ได้ไปจ้า
คะแนนความ create
คะแนนความ create คะแนนความ create นะคะข้อต่อไป
ตายละ เหลืออะไรบ้าง
เป็น ประวาน ประวาน คนส่งประวานให้คุณพิมพ์พร้อมห้า
อ๋อพวาน
สี่ สาม สองไป
สักครู่นะคะ
เฮ้ยมีท่า
อันนี้ใช้ไม่ได้ ต้องเป็นแบบ original
โอเค
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะเอาเอาใหม่ได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ส่งใหม่ได้ไหมคะไม่เห็นค่ะเมื่อกี้ใช่ค่ะ
ประวานประวานนะ
เอาวาน
เอาประวันเหรอคะ
ประวานก่อนประ
ผิด
วานก่อน
เอ บี
ปาวานก่อน
สรวน
ประวานก่อน
เอ บี ซี สรวน
เวทีแรกค่ะ ข้ามประวันเลย
อ่ะไหนไหนอ่ะมาไหนไหนประวานไม่เอาละเอา original เลย
เอาอันอ๋อ
เดี๋ยวปาวานจะเจ็บตัวเอา
ตัวนี้เลยดีกว่า อะไร อันนี้คืออะไรฮะ Under the sea เราส่งเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร กุ้งอะไรนะ lobster
เซบาสเตียนครับ
เซบาสเตียนค่ะ
เซบาสเตียน
เซบาสเตียน
เราส่งเซบาสเตียนให้กับคุณพิมพ์พร้อม ห้า สี่ สาม สอง ไป
Under the sea Under the sea ลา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  Under the sea น้องเดียวใจเย็น
ฮะแบบ
ใจเย็นค่ะ
เอาไม่ได้ขำเลยนะครับ
อันนี้คือตัวอย่างค่ะทานโทษไม่ใช่อะไรเฮียยืนนิ่งละยืนนิ่ง
ไม่ ไม่ปกติดูใน TikTok ไงในไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วแบบ
จ้ะ
พอมาเห็นตัวจริงแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
วันนี้คุณได้ทำของจริงละวันนี้คุณได้ทำของจริงละรับไปค่ะเซบาสเตียนคนละหนึ่งตัวเอาเฮียก่อนนะคะเฮียนะพร้อมคนส่งเซบาสเตียนให้เฮียพร้อมห้า
โอ้ ขอบคุณครับ
สี่ สาม สองไป
Under the sea
โอ้ย
Under the sea พังแล้วปะเนี่ยมันต้องกดไม่ไป Under the sea
น่ารักเก
ทีนี้ล่ะน่ารักิเลย
นน่ารักเกินคนส่งเซบาสเตียนให้หนูนิวไป
Under the sea
ลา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  under the sea
Under the sea
ลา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 เออเออ
คนส่งเซบาสเตียนให้พร้อมกันทั้งสามคนไป
ด้านไหนด้านขวา
ได้โอ้ยได้ก่อนด้วย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
สามอัน
Under the sea Under the sea มาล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 า Under the sea
เฮ้ยเฮียกลับมาก่อน
ไปไหนอ่ะ
กลับมาก่อน
กลับบ้านแล้ว
แล้วไม่น่าเชื่อคุณพิมพ์ค่ะเฮียเชิญเลยคุณพิมพ์ลองทำเสียงใหม่สิเซบาสเตียนทำเสียงแกร็บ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 
เขิน
อุ้ย
เอ้ย แกร็บแกร็บ
เซบาสเตียนรู้งานรู้งานคุณพิมพ์ให้ใคร
งานนี้
ให้เป็น
ขาประจำเท่านั้นค่ะน้องโนนิวค่ะ
นั่นก็คือ
ต้องเรียกว่าขาประจำด้วยนะ
ขาประจำนะคะขาประจำหนูนิวได้ไปชนะไปจ้านะคะน่ารักไหมน่ารักแต่ว่าเคยเจอหนูนิวหรือว่าเฮียเลยใช่ไหมคะ
ขาประจำ
ไม่เคยค่ะ
นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
มีครั้งต่อไปไหมหรือว่าไม่เจอกันแล้ว
ครั้งแรก
เป็นเรื่องของอนาคต
เป็นเรื่องของอนาคตเราเจอกันในไลฟ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างที่หนูนิวมาส่งของขวัญให้
ใช่ครับ
ตอนนั้นไม่รู้จักเลย พิมพ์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 แบบว่าไม่เคยไม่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 ได้รู้จักจริงๆใช่
แต่พอ จ้ะเออแล้วพอได้เริ่มรู้จักกันได้เริ่มเห็นว่าเฮ้ยเขาน่ารักอะไรยังไง
น้องน่ารักมากจริง ๆ ค่ะ
ทำไมทำตาแข็งขนาดนั้นล่ะคะ
เป็นกันเองมาก จริงๆ จริงๆน้องจริงๆ
นะคะ โอ้เฮียล่ะเฮียล่ะวันนี้ได้มาเจอเฮียด้วยคุณพิมพ์
แล้ว
จ้องนานไม่ได้ค่ะ เหมือนตัวมันไปกองข้างล่างหมดแล้ว แต่กายหยาบยังอยู่ข้างบน
นะคะถือว่านะคะทาง Grab ของเรานะคะมาเซอร์ไพรส์นะคะให้กับทุกๆคนนะคะพาคุณพิมพ์ค่ะได้มาเจอนะคะทั้งหนูแล้วก็เฮียนะคะเดี๋ยวให้คุณพิมพ์ค่ะฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยดีกว่าค่ะเผื่อว่าใครจะไปติดตามแล้วไปส่งของขวัญให้
ก็มีช่อง TikTok นะคะ พิมพิริยาหนึ่งนะคะ ค่ะ
มีสองด้วย
อ๋อสองอ๋อนั้นหลุมค่ะหลุม
หรือว่าพูดหนึ่งอย่างเดียว
เรามีไหมคะ
มี
อ๋อ
แต่ไม่บอก
ก็
<laughs> อ๋อเขารู้กันหมดแล้ว
โอเคค่ะ
นะคะอ่ะฝากติดตามคุณพิมพ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่
บ
ไปแล้วเหรอ
ะ
จะไปจริงเหรอไม่อยู่ด้วยกันก่อนเหรอ
Under the sea ลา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  Under the sea โอ้คุณพิมพ์
ไป ไป
ไปแล้วไปแล้ว ไปเร็วมาก
หนีเลย
คือหมดเวลาแล้ว คือจะจ้างคุณพิมพ์มาแล้วหมดเวลาแล้ว
หนี
ไม่เมื่อกี้เขาไปแบบ
คุณพิมพ์ ไม่ทำงานต่อวิ่งหนีเลยค่ะ
ไปเลยอ่ะ
วิ่งหนีไปเลย
ไปเลย
หนีเลย
แบบไปเลยนะคะ แบบไปเลยอ่ะมา
พี่พี่พี่พิมบอกว่าพี่พิมตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นน่ารักคุณพิมพ์น่ารักมาก
น่ารักฮะน่ารัก
ใช่ที่บอกว่าปกติพี่พิมไม่ออกจากบ้านครับ
นะคะ อ่า
แล้วแบบออกครั้งแรกคือ
จ้ะ
โอ้โห
ไม่ออกจากบ้านคือไลฟ์ TikTok แล้วก็ทำเป็นงานประจำ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นะคะอ่าน่ารักมากๆนะคะนี่คือเซอร์ไพรส์ที่ทางเราจัดให้นะคะ เมื่อสักครู่ค่ะเล่นเกมกันไปจำได้ไหมว่าใครแพ้แพ้ต้องมีบทลงโทษ
จะไม่เห็นได้เลยอะครับ
เฮียจำได้หนู
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละนะคะคนแพ้ค่ะนะคะคนแพ้ต้องทำหน้าที่เป็นองครักษ์คนชนะต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าชาย
ปกติในเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอก็เป็นองครักษ์อยู่แล้ว เราก็ต้องมาสลับบทบาทกันบ้าง
เออ สลับบทบาทกันบ้างนะคะ
ใช่ให้เฮียเป็นเจ้าชาย
จ้ะนะคะโอเคเจ้าชายค่ะมี prop ให้อยู่ด้านหลังค่ะมีมงกุฎและผ้าคลุมให้คุณนะคุณสวมใส่เลยอ่ะหนูช่วยหนูช่วยเป็นผ้าคลุมค่ะใส่ผ้าคลุมให้เจ้าชาย
โอเคเราให้หนูแต่งตัวให้เฮีย
จ้ะโอเคนี่ไงเขาต้องมีองครักษ์คนสนิทไงเพื่อว่าจะได้แต่งตัวให้กับเจ้าชายในทุกๆเช้า
ไม่ได้จะกินข้าว ข้าวคลุม
เอออ่าแบบนี้แบบนี้ feel นี้ดีขอบคุณนะคะที่เอ่ยชื่อขึ้นมาว่าหล่อมากเพราะว่าด้านบนมีหลายคนอยู่เดี๋ยวมีคนเข้าใจผิดว่าเป็นท่านอื่นนะคะนี่นี่เจ้าชายนะคะนี่องครักษ์นะคะดิฉันขออนุญาตทำหน้าที่เป็นแม่นมได้ไหมมงกุฎมงกุฎใส่มงกุฎก่อนเจ้าองครักษ์เจ้าจงรีบใส่มงกุฎให้กับเจ้าชายสิเดี๋ยวเจ้าชายต้องไปออกว่าราชการแล้วนะ
เจ้าชาย ต้องย่อด้วย มีซาวด้วยเหรอ
เออนี่แหละนี่แหละและนี่คือเจ้าชายซีค่ะ
และอันนี้คืออะไรฮะ
feel ว่าคาถา
หนูที่คำเดินเหรอ
ไม่ใช่
feel ว่าเป็นคาถาของเจ้าชายเจ้าชายจะต้องแต่งตั้งอันนี้สมมติว่าอันท่านนี้เป็นองครักษ์
อ๋อคาถา
feel ว่าแต่งตั้งท่านนี้ให้เป็นองครักษ์เคยเห็นไหมลูกเคยดูมาที่เขาจะมีเอาดาบมาแตะแตะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหมหรือว่าดิฉันสลับบทบาทหน้าที่กันไม่เป็นไรให้เจ้าชายเป็นคนจัดการแล้วกันเจ้าชายนะคะต้องแต่งตั้งองครักษ์ท่านนี้นะคะเอาไม้คทานะคะ sugar cane นะคะแตะไปลงบนบ่าขององครักษ์หนูนิวค่ะแทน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  เอาไม่ออกแล้ว มีต้องมีซ้ายมีขวาอุ้ย
นี่เป็นองครักษ์เรียบร้อยแล้ว เจ้าจงสาบานต่อข้า ว่าจะปกป้องสีพฤกษ์
องครักษ์ต้องสัญญาด้วย องครักษ์ต้องสัญญาด้วยชีวิต ว่าจะปกป้องเจ้าชายซีพฤกษ์ไปตลอด ข้าขอจุดจุดจุด
วันนี้เอาหนูมาทำอะไรเนี่ย
ข้าขอจุดจุดจุด
ข้าฟังเองเธอหนู
กระหม่อม ขอสาบานว่า จะปกป้องท่านชาย
สีพฤกษ์
สี่พฤกษ์ ไปจนชั่วกับชั่วกันพะยะค่ะ
นี่เป็นแค่การเริ่มต้นนะคะ
กับ
นี่เป็นแค่การเริ่มต้นซึ่งเจ้าชายสามารถสั่งให้องครักษ์ท่านนี้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
นี่เพิ่งเริ่มเองเหรอครับ
อ่ะ คุณเลือกได้เลย เรามีไหมเรา
ก็ขอให้องครักษ์ท่านนี้
เออเออเออ
ทำตัวน่ารักไปวันๆก็พอแล้ว
มันน่ารักอยู่แล้วสิครับ เอ้ย มันน่ารักอยู่แล้วพะยะค่ะ โอ๊ย อย่า อย่าพะยะค่ะ ท่านชายอย่าพะยะค่ะ อย่าพะยะค่ะ
หนูเล่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทำไมซีนนี้มันไม่มาตั้งแต่แรกวะ
อ่ะ เอ้ย เอ้ย
จะยืนดูแต่ซีนนี้ตลอดเลย หนู ใน
โอ๊ย
ไม่
ภาพ
อย่าพะยะค่ะ อย่าพะยะค่ะ อย่าดึงพะยะค่ะ
เออ ยังไม่ได้
อย่าพะยะค่ะ อย่าดึง
ยังไม่ได้ดึงเลย
อ้าว ผีผากแน่เลย
เอ้ย หนู หันมาทางนี้มีผีอยู่ตัวเดียว
<laughs> ไม่ใช่พี่ก๊อตจีครับ
ไม่ใช่นะคะอ่ะ น่ารักมากๆนะคะ ปรบมือให้ทั้งคู่หน่อยจ้า ให้ถ่ายรูปดีกว่า ให้ถ่ายรูปดีกว่า อ่าสวมมงกุฎก่อนแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนถ่ายรูปนะคะบริเวณตรงนี้เลย ไม่น่าเชื่อจะเกิดการสลับบทบาทกันจริง
แล้วก็ไปไม่ถูกเลยนะผมอะ
ถูกไหมคะ ถูกไหม มงกุฎต้องหันฝั่งไหนออก อยากจะเอาอัญมณีอะไรออก โอเคนะคะ องครักษ์ถือไม้ไม้คทาเลยค่ะ คุณอันนี้เป็นสมมติว่าคุณต้องคอยปกปักรักษาเขาไปตลอดชั่วกับชั่วกัน อ่านะคะ และนี่คือเจ้าชาย
เหมือนจะน่ากลัวแต่ไม่
และนี่คือเจ้าชายซีพฤกษ์และองครักษ์หนูนิว น่ารักเกินนะคะโอเคอ่ะขอบคุณนะคู่จ้า พี่ๆช่วยเก็บ prop เลย อุ๊ย เราสลับตำแหน่งเหรอ เราสลับตำแหน่งให้เขาเหรอ อันนี้ถูกแล้วอ่ะอีกสักรูปหนึ่งอีกสักรูปหนึ่งอ่ะหนูอีกสักรูปหนึ่งนะคะ เออ แบบนี้ก็เท่ แบบนี้ก็เหมาะ แบบนี้ก็สม สมถาอยู่ สมถา นะคะอ่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ ZeeNuNew ค่ะ
อุ๊ยอย่าอย่า
อุ้ยพี่พักอีกแล้ว
อ๋อผีผลักอยู่
พักอีกแล้วพักอีกแล้ว
ผักเก่งมาก
เออ นะคะอ่ะมา วันนี้นะคะไม่ได้มีแค่เกมนะคะ ไม่ได้มี moment น่ารักน่ารักมาเท่านั้นนะคะ ทั้งคู่ยังมีโชว์พิเศษมาไว้ให้กับทุกคนด้วยใช่ไหมลูก เล่นซะแล้วเล่น
ครับ
<laughs> ยังมีโชว์พิเศษมาให้กับทุกคนด้วย
อ๋อใช่ครับ
นะเดี๋ยวให้ทั้งคู่ลงไปเตรียมตัวก่อนละกันนะคะ โอเค อ่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ับ
ับ
ค่ะ ลงฝั่งนั้นได้เลยจ้า